ตัวเลขเดินไหม
เดินแล้ว
เออ เราถ่ายนะ
ถ่ายแล้ว ตัวเลขเดินนี่ถ่ายแล้วใช่ไหม
เออตัวเลขเดินถ่ายแล้ว
เออ
ห้าพัน เฮ้ยได้ข่าวว่าหายไปไหนวะจากเจิกไม่มาขนน่ะ เราอะ เอาเก็บจากก่อนเดี๋ยวเขามาเก็บ <coughs> เอาอย่าช่วยไม่ออกมาล่ะอย่าช่วยอ่ะ อ่า ถ่ายไปดูหรือถ่ายไปเอาไปโชว์
ถ่ายแล้วเดี๋ยว
ถ่ายไปเล่นดูเล่นกันเฉยๆอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงในเน็ตแล้วขายต่อ
อ๋อ
ค่ะ ซื้อๆขายๆอย่างนี้แหละ
อ๋อขายเรือเนี่ยเลย
ค่ะ <laughs> เลยมาเล่นน้ำให้เขาดูก่อน โอ้ยยัง
พอแล้วพอแล้ว หมื่นพันพันห้า
เออเบิร์ดพันห้านานไหม